สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เวลาแกงแล้ว แกงยอดมะพร้าวอ่อน ที่อร่อยอร่อย แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวอ่อนจ้ะ ใส่หมูสามชั้น อย่าลืมนะคะ แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวอ่อนใส่หมูสามชั้น ชื่อชื่อเขียวหวานเฉยๆนะคะ แต่ห้ามหวานนะ ถ้าหวานแล้วจะเสียรสชาติไปเลย นี่ค่ะ จะมียอดมะพร้าวอ่อนพี่ชื่นหั่นไว้เรียบร้อยแล้วก็มีมะเขือพวง มีใบผัก มียอดพริก เม็ดพริกใบมะกรูด นี่ค่ะ พี่ชื่นเตรียมไว้แล้ว วันนี้จะแกงกะทิ โอ้โห หลังจากที่ว่าไม่ได้ ไม่ได้แกงให้ดูกันซะนมนานเลย ติดฝนติดงานติดขายของ ติดหลายอย่างเลยค่ะ นี่เดี๋ยวพี่ชื่นเคลื่อนย้ายทับก่อน เคลื่อนย้ายทับก่อน นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ แกงเขียวหวานต้องไม่ <laughs> ต้องไม่หวานนะคะ ชื่อเขาเฉยๆนะ ชื่อชื่อแกงเขียวหวานเฉยๆนะ แต่แกงเขียวหวานต้องไม่หวานนะ ถ้าหวานถ้าหวานแล้วมันจะไม่อร่อยเลยนะอือโทรศัพท์พี่ชื่นเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย เอาละ ยังยังก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ พี่ชื่นไม่ไม่อยากขยับนะ ถ้าขยับเดี๋ยว เดี๋ยวจบเฮ เดี๋ยวจะขยับได้ไหม ติดอะไรวะ เอาขยับไปหน่อย เอาละ ขยับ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 เข้ามาสิ เอาละนี่ค่ะ แกงเขียวหวาน ดูนี่เดี๋ยวพี่ชื่นจะจะให้ดูหมูของพี่ชื่นแล้วนี่ หมูต้องๆไปเลยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ทั้งหนังทั้งสามชั้นนะแต่แต่เอาตรงที่เป็นส่วนที่ว่า มีเนื้อมากที่สุดนะนะนี่ค่ะ เอาใหญ่ๆไปเลยวันนี้นะ เอาแบบให้เต็ม เต็มปากเต็มคำไปเลย อย่าลืมนะคะ แกงเขียวหวานชื่อเฉยๆนะ แต่ต้องไม่หวานนะ ถ้าหวานแล้วจะเสียรสชาติไปเลยล่ะ เพราะก่อนที่เราจะใส่ผักนะ วันนี้พี่ชื่นจะเอาผักผักกรอบนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ผักจะใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง น้ำตาลแค่นี้พอนะคะ เนี่ย ประมาณ ประมาณไม่ไม่ถึงช้อนโต๊ะนะ อย่าแต่อย่าหวานนะคะ แต่ว่าไอ้น้ำแกงนี่มันจะมันจะเค็มหน่อยแล้วเดี๋ยว เพราะว่าแต่พี่ชื่นก็ไม่ได้ตัดเกลือตัดน้ำปลาอะไรไปนะคะ เพราะว่า พริกแกงซื้อเนี่ยมันจะเค็มเนาะ แต่ว่าเราจะมีผักเยอะหน่อยนะวันนี้เดี๋ยวพี่ชื่นเติมน้ำปลาไปนิดนึง เอาแค่นี้พอถ้ายังไม่ไม่เค็มแล้วเราจะเติมทีหลังได้ใช่ไหมคะนี่ค่ะ โอ้น้ำชื่นเอ้น้ำแกงพี่ชื่นน่ากินจังเลยเนี่ยเนาะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะที่พี่ชื่น จะแกงเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ได้ได้เวลาอาหารกลางวันกันแล้วล่ะ อ่ะนะพี่ชื่นจะเคลียร์ลงไปเลยนะ <laughs> เคลียร์ผักลงไปเลยนะ เอาละนี่ค่ะนี่ค่ะ ผักลงไปเลย เคลียร์ลงไปเลย เคลียร์ผักลงไปเลยนี่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ายอดมะพร้าว ยอดมะพร้าวน้ำหอมมันพี่ชื่นเนาะ แล้วก็มะเขือพวง ใบพริก ใบโหระพา ใบมะกรูด เคลียร์ลงไปเลยรอบเดียวเลยค่ะ รอบเดียวเลยให้สุมๆลงไปเลย อย่าลืมนะคะ แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน ถ้า ไอ้แกงยอดมะพร้าวเนี่ยนะ ถ้าพี่แกงเยอะเกินหรือว่าเผ็ดจัดจะไม่อร่อยเลยนะ ต้องพยายามให้แบบแบบให้กลมกล่อมนะ ต้องพยายามให้กลมกล่อมเอาไว้นะ เดี๋ยววันนี้พี่ชื่นจะจะขออนุญาตเอาผักกรอบนะ ยอดมะพร้าวอ่อนๆเนี่ยอ่อนสุดอะพี่ชื่นอะ <laughs> ของในสวนเราเองเนาะ เออเราไม่ได้ไปซื้อไปหามะเขือพวงของในสวนเองทั้งนั้น แต่ว่า <laughs> ที่ที่ต้องซื้อก็คือมีกะทิกะทิกับอะไรนะหมู อันนี้ต้องซื้อแน่แหละเนาะ นี่ค่ะ วันนี้พี่ชื่นขออนุญาตเอาผักกรอบนะ แต่พวกหมูพวกอะไรนี่พี่ชื่น ผัดพริกแกงไว้จนแบบว่าเข้าเครื่องกันดีแล้วนะ นี่ค่ะ โอ้โห แต่ว่า <laughs> อย่างเรื่องหมูนี่ใครจะเอาเป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะการหมูเนื้อไก่ลูกชิ้นปลาหรือเป็นนั่นลูกชิ้น เนื้ออะไรได้หมดเลยค่ะ หรือใครจะหั่นเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ แต่พี่ชื่นวันนี้เอาแบบ เต็มเต็มเหนียวไปเลยพี่ วันนี้ได้อร่อยกันนะกินกับ อะไรนะข้าวปุ้นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนข้าวสวยโอ้พี่ชื่น งงไปหมดเลยงงตรงที่ว่าหอมแกงเนี่ยเนาะวันนี้ก็สายนะยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวพี่ชื่นรวบยอดไปเลยนี่นะ มันก็จะ น่ากินซะไม่มีแล้ว แกงยอดมะพร้าวอ่อนนะ เอาแบบอ่อนสุดเลยนะ ยอดมะพร้าวน้ำหอมซะด้วยนะในสวนพี่ชื่นเองเนาะเลยโอ้โหดูหมู หมูใหญ่ หมูใหญ่มะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อน ยอดมะพร้าวนี่มีทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วก็มะเขือพวงนะคะ หอมนะพอเรากะว่าเออเราจะเอาวันนี้พี่ชื่นจะเอาผักกรอบนะคะถ้าเราคิดว่าเออผักขนาดนี้เราก็พอใจแล้วเนาะเราก็ จัดการเลยค่ะ โรยหน้าด้วยกะทิ นี่ค่ะโรยไปเลย นี่ค่ะ โรยไปเลยเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ กะทิก็พี่ชื่นใช้ประมาณอันนี้มันมันไม่ถึงลิตรดีนะ พี่ชื่นก็จะใช้ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะ แต่ก็ถ้าใครไม่ชอบ ไม่ชอบมันนะไม่ชอบที่ว่ามันมันมากก็ ไม่ต้องถึงครึ่งกล่อง นี่ค่ะ โอ้กินกับขนมจีนกินกินกับข้าวสวยกินกับ อะไรวุ้นเส้นลวกบะหมี่ลวก เส้นก๋วยเตี๋ยวลวกอะไรได้หมดเลยนะคะนี่ค่ะ หอมฟุ้งจะลุงใจ อย่าลืมนะคะชื่อแกงเขียวหวานต้องไม่หวานนะคะแล้วก็อย่าให้เผ็ดจัดถ้าเผ็ดจะไม่อร่อยเลยนะคะแกงเขียวหวานเลนนี้โดยเฉพาะเป็นยอดมะพร้าวเนาะ เนี่ย ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้พี่ชื่นก็ทำให้ดูพอนั่นเนาะพอพอว่าพี่ชื่นแกงอะไรดีแต่ทุกคนก็แบบ พวกเราแม่บ้านกันเนาะเราก็จะรู้เนี่ยว่าเออเราชอบกินอะไรเราใส่อะไรถึงจะ แบบ อร่อยอะเนาะ เราก็ จะคัดสรรแต่ของที่ว่าของดีมีคุณภาพอะเนาะที่แบบคนในครอบครัวเราเขาก็จะ ชอบอะเนาะเนี่ยโอ้โหดูยอดมะพร้าวนี่ <laughs> พี่ชื่นกินสดก็ได้นะคะยอดมะพร้าวเรากินเป็นเครื่องเคียงอะไรก็ได้เนาะนี่ค่ะ อย่าลืมนะคะแกงแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวเนี่ยถ้าถ้ารสจัดจะไม่อร่อยเลยนะคะเอาแบบกลมๆมันนะแต่ห้ามหวานนะชื่อแกงเขียวหวานแต่ห้ามหวาน ตัดน้ำตาลเป็นนิดหน่อยพอ ค่ะวันนี้พี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะเนาะอาหารกลางวันเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ